กินด้วยกันท่านผู้ชมด้วยว่าไฟดับแล้วเหรอ เดี๋ยวเราต้อง ค่อยล้างน้ำเนาะค่อยล้างน้ำเราสับ เดี๋ยว สับก่อน สับให้มันไอ ตัดตัดแล้วก็ผ่า ผ่าไอ้นี่นะ โอ้ยงาม งามมากเลย ใช่ไหมเรา คือมันมันสวยงามมากเดี๋ยวผมก็ค่อยล้างทีหลัง สับผ่ากลางก่อนเนาะ ทำไงดีอะ แบบนี้เนาะ ทำแบบนี้ อันนี้ทำสองอันบ่แบบนี้บ่สี่ สี่ก็ได้โอ้เนี่ยก็ใจลง อืม ไม่มีโต๊ะนั่งเลย นี่ได้โต๊ะนั่งแล้วท่านผู้ชม ไปเสียงนกมันร้อง เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบน่ะ นกเอี้ยงก็มี นกเยอะแถวบ้านอ่ะเพราะว่านกมันจะมา หากินแมลงหากิน มากินด้วยกันก็ได้เด้อใครว่างน่ะ มาทำกินด้วยกันเนาะ เสียงนกร้อง ช่วง <coughs> ช่วงหน่อไม้ก็กินแต่หน่อไม้แหละครับกินแต่หน่อไม้แหละ เนี่ยดูสิ โอ้ยดีจัง เราก็ เป็นไม้นกอ่ะ ขอบคุณมากเลยขอบใจมากมากเลย ถ้าอันไหนมัน มันเล็กแล้วเราก็ไม่ต้องนั่นหรอก เห็นไหมเสียงนกร้องอ่ะ เช้าเช้าเสียงนกร้องดีมากเลย ได้เลย แล้วก็เดี๋ยว พอมัน น้ำเดือดล้างก็ลงได้ที่ก็ได้กินเลยง่าย หน่อไม้ หน่อไม้อ่อนมากเลย บาดมือเลยเหี้ย เนี่ยดูสิ อ่อนมากเลยท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาทำน้ำพริกกะปิกันต่อไปเนาะหลังจากที่ เราทำหน่อไม้ได้กินแต่มันเหมือน โอ้นก เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ นกเขา มันอยู่ในรังนะ แกไปป่าบ่อยแกออกแต่เช้าแกไม่ได้ตื่นสายเหมือนเรา แกจะออกไปไร่ไปนา มันจะไม่ไม่ลงหม้อไงต้องตัดเป็นสองท่อน โห อยู่บ้านเราน่ะ ช่วงหน้าฝนช่วงหน้าหน่อไม้มันจะได้กินหน่อไม้แหละท่านผู้ชม นี่แหละคืออีสานบ้านเรา คือมันได้กินของแบบสดๆนะถ้าอยู่ในเมืองก็ การที่จะออกป่าออกดงก็ มันจำกัดนะมันต้องเวลางานเนาะเนี่ยคือตะบากัดจ้อ กัดตานีปนเอง แล้วก็เราก็มา เวลาออกป่ามันไม่มีตามเมืองเนาะมันไม่มีป่าจะเดินหรอก บ้านเรามันมี <coughs> ป่าเดิน เขาต้องต้ม ต้องต้มทั้งไอ้นี่เลยน่ะ ทั้งสมอเลยน่ะ เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว อยู่บ้านก็ได้ฟังเสียงนกเสียงกาเนาะเสียงธรรมชาติร้องน่ะ เห็นไหมเนี่ย โอ้กระใจมากเลยน่ะอ่อนมากมากเลย แน่มันกระใจมันอ่อนจริงๆเลย เมื่อกี้กินกาแฟไปแก้วหนึ่งแล้วก็อยู่ได้ ยังไม่ได้หิวอะไรมากมาย นี่แล้วใส่เข้าไป เวลาเห็ดออกเขาก็คนที่ไปหาเห็ดประจำก็ได้เห็ด ดูสิใส่เลีย กระจายมากเลยกระจายคลังนะมันอ่อนมากเลยท่านผู้ชมอ่อนอ่อนจริงๆเลย เดี๋ยวรอไฟติดเนาะ ให้น้ำเดือดก่อนเราก็ค่อยนำไปต้ม อืม ให้น้ำเดือดแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็ล้างเสร็จก็ค่อยนำไปต้มต่อไปเนาะหน่อไม้สด สดทั้งนั้นเลย เดี๋ยวต้องนำมาล้างก่อนท่านผู้ชมให้มันสะอาดจะใส่รองเท้าก่อน จะไปเปิดน้ำ ล้างนี้ก่อนเนาะ เพราะว่าตรงนี้ก็กวาดทุกวันล้างทุกวัน ล้างบ่อยมาก ล้างแฟบ ขัดประจำ ไอ้ตรงนี้น่ะ นี่ เอามาจากไหน
ผักให้
แล้วมันสด ฮะ
กะปินี่นะ
โอ้ผักอันนี้เหรอ
เออ
ฮะ
ก็เลยคือเคยหาอุ้นเองไงสงอตุ้มเตียงเลยก็
โอ้ย
ตึงบอลน่ะ
เรื่องเติมเติมใจตัง
เอ้ ย
ขอบคุณด้วยจอ
ยกเอาที่เนาะ
ลุงจะต้มเนาะ งั้นลุงก็กินคนเดียว
ใส่
ฮะ
ใส่ข้างล่างตู้เย็นเอาไว้
เออ โต๊ะจอดโต๊ะ อืม
กัน
อยู่โรบินสันชั้นสองเด้อ
จานหอย
เราขึ้นไป
ท่านก็มาเปรียบเหมือนกันนะ
อืม ขอบคุณมากเลยดูสิ ท่านผู้ชม มีแต่เพื่อนสหาย เพื่อนสหาย พี่น้องป้องปายนำกะปิมาให้อีกแล้วทำกับกะปิ พี่น้องเอามาฝากยายเพียบเอากะปิมาให้อีกแล้ว ได้กินตำกะปิ มันเป็นวัฒนวัฒนธรรมที่ ยังไม่ได้ <coughs> ยังไม่ได้ขายก็คือมีการแบ่งสรรปัน แบ่งปันกันให้กินนะเนาะ ถ้าเป็นเมืองหลวงก็ ซื้อกันซื้อขายกันมีแต่เงิน เอ่อ <coughs> แลกเปลี่ยนกัน แต่ของบ้านอีสานบ้านเราก็ จะไม่ค่อยมี ก็ยังยังคง มีวัฒนธรรมการแบ่งปันกันอยู่พอสมควรนะท่านผู้ชม อันนี้เรื่องจริงๆ เอ่อ เป็นสิ่งที่ ยังอยู่คู่จิตใจของชุมชนบ้านเราอยู่ในการแบ่ง อาหารกันแล้วก็แบ่งของให้กินกันนะครับ ถ้าใครมีอะไรก็ หยิบยื่น หยิบยื่นสู่การกิน ตอนนี้ไฟก็เริ่มเดือดแล้วเห็นไหม ไฟ ไฟกำลัง เตาน้ำน่ะ ที่ตั้งไว้ใกล้จะเดือดแล้ว เดี๋ยวเราค่อยใส่เข้าไปนะครับ อืม ผมจะ ใส่ ต้มไปเลย พร้อมแล้ว เห็นไหมนี่ ยาวไปหรือเปล่า เดี๋ยวถ้ามันยาวก็ตัดที่เอาไอ้สั้นไปก่อน อืมดูสิเนื้อน่ะ นี่ใส่เข้าไป โอ้ยสะอาด ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเอาเกลืออยู่ไหนเกลือ เอาเกลือมาเติมด้วยจะได้เกลือเป็นอ่ะมันเหมือนจะล้นว่ะ ไม่เป็นไร พอดีเลยเนี่ยหม้อหนึ่ง สุดยอดแล้วท่านผู้ชม ไม่ค่อยจะเตรียมอะไรให้มัน ไม่ค่อยเตรียมแล้วปิดฝา ให้เรียบร้อยเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเติมเกลือก่อน เติมเกลือไปเลย อันนี้เกลือใส่พอแล้วมันจะเค็มเกิน อีกสักครู่หนึ่งเราก็ค่อย อ่า ทำน้ำพริกกะปิเนาะ อืม ต้องเด็ดมันให้มันสะอาด เดือดดีแท้เลย หอมหอมท่านผู้ชม ลูกมะนาวก็งามงาม เดี๋ยวกินกระทกรกต่อ มะนาวน่ะ กระทกรกยังพอมีอยู่บ้างเพราะว่าเมื่อเช้าก็ไปเก็บ เก็บมาล้างทำความสะอาดให้มันสะเด็ดน้ำน่ะ ดูสิ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูสิเดี๋ยวเปิดฝาออกก่อนเนาะพอมันปล่อยให้มันเดือดแบบนี้แหละให้มัน เพราะว่ามันถ้าถ้าปิดฝามันจะ พุ่งขึ้นมา เนี่ยดูสิ โอ้น้ำน่ากินจังเลยหน่อไม้น่ะ อืมสุดยอดเลย อร่อยแน่นอนวันนี้น่ะนี่พอล้างสะอาดแล้วก็จะจะได้ประมาณนี้สวยงามทีเดียวพริก มะนาวแป้น โอ้สุดยอดเลยน้ำเยอะจริงๆเลย รีบเนาะ เอาเผ็ดแค่ไหน เอาเผ็ดแค่ไหน อืม จะพอประมาณนี้เนาะ โอ้กะปิ กะปิหอมหอมดูสิท่านผู้ชมกะปิน่ะเนื้อ เนื้อละเอียดมากทีเดียวเลย อือ ดูเสียงนกสิบรรยากาศดีดีท่านผู้ชมครับ เห็นไหมเสียงนกร้อง ต่อไปเราก็ใส่กะปิเข้าไป เนื้อกะปิดูสิ เนื้อกะปิน่ะ พอเดี๋ยวจะหมด ไว้กินมันหลังอีก หมา แมว ไก่ก็ไม่มีในบ้านเนี้ย เพราะฉะนั้นรับประกันว่าไม่มีอันแมวไม่มีแต่น้ำตาลปี๊บเข้าไป เพื่อให้มัน น้ำตาลปี๊บ ไปเลยเพราะว่ามันต้องใช้อยู่แล้วแหละคนเราต้องใช้ มะนาวอันที่จริงถ้าตามขั้นตอนนะครับเราต้องหั่นมะนาว เอาไว้เตรียมพร้อมน่ะ แต่ทำไปคุยไปเนาะไม่ได้เร่งรีบ ก็เลยไม่ ดูมะนาวสิ น้ำมะนาวสิ น้ำเยอะมากเลยอ่ะ แบบทำแบบ ลูกทุ่งลูกทุ่งอะเนาะไม่ได้ทำแบบให้ผู้ดีกินหรอกเนาะ เราคน บ้านนอกคอกนาเราก็ใช้อยู่แบบภาษาพื้นๆ อยู่แบบบรรยากาศนะไม่ต้องไปซีเรียสกับ อะไรมากมายท่านผู้ชมเนี่ยดูสิใส่ไปแล้ว ทำเล่นๆไปเรื่อยๆน่ะ ได้กินไม่ได้รีบร้อนอะไรเนาะ เราทำไปกินไป ค่อยๆกิน ขออนุญาตชิมหน่อยนะ น่ากินไหมท่านผู้ชมดูสิกะปิผมตำ กำลังดีเลยเผ็ดมากเลย เนี่ย <coughs> ดูสิเห็นไหม <coughs> มันจะเป็นอย่างไรบ้างเนี่ยดูสิ เพราะว่าผมดูสิหน่อไม้ สุดยอดเลยท่านผู้ชมน่าอร่อยมากๆเลยอืม เสร็จแล้วต้มตำกะปิเดี๋ยวเติมน้ำอุ่นนิดเล็กน้อยก็พอใช้ได้แล้วล่ะ เรียบร้อยน้ำพริกกะปิท่านผู้ชมโอ้น่ากินจังเลย เรียบร้อยแล้วน้ำพริกกะปิยังดีเดี๋ยวก็กินกับ อ่าหน่อไม้เนี่ยต้มเสร็จแล้วสุกแล้วเดี๋ยวนำมา ปอกรับประทานได้เลยนะโอเคท่านผู้ชมบรรยากาศช่วงเช้าก็ประมาณนี้นะครับก็ขอเก็บภาพบรรยากาศ พร้อมเสียงนก เสียงนกธรรมชาตินะครับ ไพเราะดีจัง สวัสดีครับ